ไหนคุณจะให้เราดูอะไรซาดาโกะเหรอ
นี่ไงซาดาโกะ
ว้ายทำไมมันน่ารักเหรอคุณน่ากลัวนี้มัน jump scare ปะเนี่ย
ไม่ฮะคุณเดินเข้าไปดิ
ไม่
แต่เขาเหมือนไอ้นี่ด้วยนะโกโกวา
ไม่จริง
ก็เนี่ยเขายืนอยู่อย่างนี้เลยเนี่ยมันจำที่ไหนล่ะ
เนี่ยเห็นไหมมันไม่จ้าบ
ไม่จำไม่จำพี่เชื่อหนูต่อให้พี่
ไม่จ้าบ
ไม่จำเหรอโอเคโอเคโอเคเราเชื่อคุณก็ได้ก็มันหน้าตาน่ากลัวด้วยนะ
ไม่เชื่อเขาสองคนก็ไม่ โปรดเชื่อหนู
โดนหลอกจนหลอน <laughs>
โอ้ยสุสานเต็มเลยไม้หรือเขาแค่ปักไม้กางเขนไว้เฉยๆอะอู้บรรยากาศคือแบบอะไรคุณดิโม่ร้องอะไรไม่ใช่
อุ้ย
jump scare ใช่ไหม
ไม่มีครับผมเกือบหล่นเฉย
อ๋อโอเค
ใช่หรอ
ๆเมื่อกี้มันมีหลอกมันมีหลอกนะตอนท่อนไม้สุดท้ายอะคุณระวังนะอันสุดท้ายมันจะมีรูเกือบหล่น
ขอแค่ไม่ใช่ผีหลอกอะไรแล้วก็โอเค เขาบอกหมายถึงอะไรกันโอ๊ยข้างล่างเป็นหนามแหลมน่ากลัวว่ะ
ถ้าคุณโดดไปถึงไม้ท่อนใหญ่คุณระวังหล่น
บังหล่นก็พอเธอ
ตรงไหนอะที่จะหล่นน่ะ
คุณอ้อระวังหล่นคุณอ้อระวังหล่นนะตรงเนี้ย
อู้อันนี้คือรูหลอกเหรอ
เนี่ย มีหลุมนะ ข้างหน้ามีหลุม
ใช่ใช่ใช่มีรูหลอก
รูหลอก
คุณระวัง
ไปไงอะ
แล้วอันนี้โดดไปได้เลยนะ
จบไปเลย
อ๊ะแม่มึงโอ้โห
อะไรอะ
คุณด่าเขาสองคนดิ
ไหนบอกไม่มีไง
หลุมไง
สมควรปะ
ก็หลุมไง
สมควร
หลุมมันล่วงได้เนี่ย
หลุมอะไรล่วงได้มันล่วงได้ที่ไหนเนี่ยหลุมเท่านี้ไหนเนี่ยล่วงยังไงไม่ล่วงเลยมาทำเป็นไอ้นี่กันมาทำเป็นแบบว่าหลุมล่วงรูหลอกโอ้ย
คุณอามีมาดูรถ